ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต เมล็ดทุเรียนป่านะครับ ที่นำมาเพาะชำ ลงในถุงนะครับ ตัวนี้เป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยถอนขึ้นมาดูว่าระบบรากเขาเป็นยังไงนะครับ จากการสังเกตดูแล้ว รากค่อนข้างเล็กนะครับ รากค่อนข้างเล็กไม่สมบูรณ์นะครับ ทำให้การเจริญเติบโต ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เมล็ดทุเรียนผมสั่งมาปลูกนะครับ อายุได้8 เดือนแล้วนะครับ รากเล็กมากนะครับ การหาอาหารไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ โดยดินที่ผมนำมาเพาะเนี่ยผม เป็นดินซื้อนะครับ ประมาณ8ถุง9ถุงร้อยนะครับ เป็นดินผสมใบก้ามปูนะครับ บางต้นก็เพิ่งจะงอกนะครับ8 เดือนนะครับ ก็อาจจะเป็นที่เมล็ด พันธุ์ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ แก่ค้างปีหรือว่าเมล็ดพันธุ์ ที่ใหม่นะครับ ผสม นะครับ เพราะว่าผมสั่งมานะครับ แล้วก็ปัญหาที่พบเจอนะครับ ก็จะมี เพลี้ยจักจั่นนะครับ หรืออาจจะเป็นพวก เพลี้ยไฟลายแดงด้วยนะครับ มาดูดกินน้ำเลี้ยงนะทำให้ ยอดไหม้นะครับ ยอดกุดนะครับ ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ ส่วนด้านบนนี่ครับ ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ก็จะมีขนาดที่ สูงกว่านะครับ 10 เซนบ้าง 20 เซนบ้าง บางต้นสูงเป็นฟุตนะครับ แต่ไม่มีใบนะครับ มีแต่ยอดสูงชะลูดขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท่านใดที่ทราบแนวทางการแก้ปัญหานะครับ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม แล้วก็ถุงที่ผมใช้เพาะชำนะครับ ก็เป็นถุง ที่ก้นไม่ลึกนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตเขา ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลย ตัดก้นถุงนะครับ แล้วก็มาชำลงในกระถางอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้รากเขา ลงได้ลึกมากกว่านี้นะครับ เพิ่งจะเกิดบ้าง สูงบ้าง เตี้ยบ้างนะครับ แต่ปัญหาที่พบเจอก็จะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับ ที่มาเกาะขาวๆอยู่ ตามลำต้นนะครับ มาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ อันนี้ผมก็ได้ฉีดยา ประเภท กันเพลี้ยกันแมลงนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรนะครับ นี่ครับ สูงชะลูดแบบนี้เลยนะครับ กิ่งก้านใบไม่มีเลยนะครับ และบางต้นก็ เริ่มเหี่ยวแห้งนะครับ ปลายยอดกุดแล้วก็ แห้งลามลงมาแล้วครับ แล้วก็ตายนะครับ เป็นปัญหาที่ แก้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ปลูกที่ภาคอีสานนะครับ การดูแล หรืออากาศก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ พยายามที่จะเรียนรู้นะครับ ท่านใดที่ทราบก็ฝากแนะนำด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ